ทุกข์ผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวเสริมศรีชวานิสากุลนะคะ เป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่สวนแปด ภูผาฟ้าน้ำค่ะ แล้วก็ ครั้งนี้จะมาขอจบ อริยปัญญาตรีนะคะ ก็ สภาวะที่เพิ่งได้มาหมาดๆนะคะ มันเป็นความสุขที่แบบเบาๆลอยๆอะค่ะ ก็มันได้จากการที่ ที่อาจารย์พาเราเข้าสู่ ปฏิบัติการการเมืองครั้งนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่า เออไม่อยากเข้ามาทำการเมืองเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราอยู่ดีๆอยู่แล้วทำงานฟรีดีๆใสๆสบายๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์จะเข้าไปแปดเปื้อนกับการเมืองทำไม ก็คิดอย่างนี้นะคะตอนแรก มันก็เลยรู้สึกฝืนๆต้านๆมันมันไม่ค่อยสนุกมัน มันมันไม่เบิกบานเต็มที่อะค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นสภาวะอย่างนั้น แต่พอฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆแล้ว ก็ได้ความรู้มาเรื่อยๆแล้วก็พอพอรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเรา เราพอเราเอานโยบายของเอ่อมูลนิธิ เอ่อมาทำเป็นนโยบายการเมืองเงี้ยค่ะ มันคือการที่เราจะได้รับความคุ้มครองแล้วมันจะเกิดประโยชน์แก่ผองชนได้สูงสุด ตรงเนี้ยก็เริ่มที่จะ เริ่มที่จะได้คลายใจของตัวเองในระดับหนึ่ง ในแต่ในส่วนที่ปลดล็อกจริงๆเลยก็คือมันเป็นสภาวะที่เราได้ ได้ลงไปเผยแพร่นโยบายทางการเมืองของพรรคสัมมาธิปไตยในพื้นที่หมู่บ้าน ซึ่งก็ได้ไปที่หมู่บ้านป่าแป๋แล้วก็ เข้าไปที่บ้านแม่แมม นะคะแล้วก็ไปที่ บ้านหัวเรานะคะแล้วก็ทางทางทีมภาคเหนือเนาะก็ไป ก็ไปอำเภอกัลยาณิวัฒนาไปที่ฝางแล้วก็ไปที่แม่อาย ซึ่งพื้นที่ที่ไปเนี่ยมันก็ไกลมากอะค่ะมันก็ ทางมันก็ลำบากด้วยเนาะอย่างที่เมื่อกี้ยายเล่า ถ้ามีที่ที่ประทับใจคือยายยายนี่ ไปด้วยกันแล้วก็แบบ คือมันได้สภาวะว่า เรามีใจเดียวกันนะคะ มันไปไหนไปกันคือพอทุกคนลดกิเลสได้อย่างเงี้ยค่ะ มัน เราเห็นต่างกันนะคะแต่เราไปด้วยกันอย่างมีความสุขอันนี้อันนี้คือสภาวะของของภาพรวมของหมู่นะคะ มันแล้วมันก็เริ่มมีความสุขเราได้ไปรู้ว่าโอ้ยชาวบ้านเขาลำบากและเขารอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาลำบากแบบว่า ต้องต้องใส่น้ำมันค่ารถเพื่อที่จะไปโรงพยาบาล หนึ่งพัน บาท แล้วแล้วเขาก็ไปฉีดยาแก้ปวดหนึ่งเข็มเข็มละสี่ร้อย ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาควรจะต้องมีไหมชีวิตเขาอะ เราก็เลยรู้สึกว่า มันมันไม่ได้แล้วอะถ้าคือตอนนั้นรู้สึกว่า ถ้าถ้าไม่ได้ไปทำค่ายอย่างนี้คือยังตายไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเรามีสิ่งที่ที่มันเรียบง่ายพึ่งตนเองได้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะบอกเขาให้เขาได้รู้ ว่าเราสามารถพึ่งตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อสิ่งที่อาจารย์พาพวกเราทำจริงมันคือ สิ่งที่จะให้อิสรภาพกับทุกๆชีวิตเลย ในทุกๆด้านเลยถ้าเราถ้าทุกอย่างเราสามารถพึ่งตนเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ อาจารย์อ่ะพาเราอ่ะทำในสิ่งที่คือเหมือนกับถ้าทำค่ายของเอ่อมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่า มันดูแบบลงตัวไปหมดแล้วเนาะมันก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย จะหมดเวลาละ ค่ะแต่ที่พีคสุดก็คือว่าตอนที่ขับรถไปฝางอะค่ะมันรู้สึกมีความสุขแบบ คือมันไม่รู้จะบอกว่ายังไงอะแต่ว่ามันรู้สึกว่า เฮ้ยที่อาจารย์บอกว่าให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้เนี่ยค่ะ ให้เรารู้สึกว่ามันมันเบากว่านั้นอีกมันมีสิ่งที่เบากว่านี้อีกอะ ก็คือตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าตัวเองเป็นเราเป็นแค่สื่อสื่อในการที่จะเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยผ่านตัวเราออกไปไปให้คนที่ใครก็ได้ที่เขาจะมี บุญที่เขาจะมาทำได้รับในชาตินี้เป็นบุญคือในระดับส่วนตัวของเขาอะนะคะอันนี้อันนี้ก็คือเปรียบเทียบเนาะ คือใครจะมาได้องค์ความรู้เรื่องสุขภาพเนี่ยก็เป็นบุญของแต่ละบุคคลแต่ละบุคคล แล้วส่วนใครที่จะมาได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันก็คือมาร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยค่ะ มันก็คืออีกอันนึงคือบุญใหญ่ที่เขาได้ทำต่อ สั่งสมกันมาเนี่ยค่ะมันเป็นสภาวะที่ ความสุขที่มันเบาๆสาธุค่ะ
อ่าท่านใดจะซักถาม อ่าท่านใดเห็นควรผ่าน อ่าสาธุ